สวัสดีค่ะผู้ติดตามทุกๆคนสบายดีไหมคะฟ้าจังมาแล้วค่ะはい皆さんお元気ですかฟ้าจังでございますจุบุจุบุยอดชาค่ะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงฤดูดอกซากุระบานของประเทศญี่ปุ่นนะคะและที่แมคโดนัลล์ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็กำลังจัดเมนูเฟรนช์ฟรายซากุระโรยผงกุ้งเกลือซากุระเอบิอยู่ค่ะฟ้าจังกับสามีไปทานมาแล้วค่ะใครที่ยังไม่ได้ไปทานรีบไปทานกันนะคะเพราะเนื่องจากเป็นช่วงเวลาจำกัดมีขายถึงกลางเดือนเมษายนนี้ค่ะ花見シーズンに日本のマクドナルドはシャカシャカポテト桜エビ塩をやっているので、ファちゃんとダナは食べてきたの。まだ食べてない方は早めに食べに行ってみてね。期間限定でしがつ中旬まででございます。และเนื่องจากฟ้าจังประทับใจแล้วก็ถูกใจในรสชาติความโดดเด่นและกลิ่นอันหอมๆรวมถึงความแปลกใหม่ฟ้าจังจึงอยากจะแนะนำชักกะชักกะโรยผงกุ้งเกลือซากุระเอบิน้ำบัตรเดี๋ยวนี้ค่ะ味香り特徴異色ノールなどを感動して気に入ったので、これからね、ファちゃんはね、チャカチャカポテト桜エビ塩を紹介したいと思います。チュブチュブよっちゃーช่วงนี้ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นช่วงที่ดอกซากุระนั้นบานเต็มที่ค่ะด้วยเหตุนี้ทางแมคโดนัลล์ญี่ปุ่นได้จัดเมนูเฟรนช์ฟรายชักกะชักกะโรยผงเกลือกุ้งซากุระเอบิอยู่ค่ะเพื่อที่จะให้เข้ากับฤดูดอกซากุระบานซึ่งแคมเปญนี้นะคะได้จัดมาตั้งแต่เดือนมีนาคมวันที่แปดค่ะและแน่นอนฟ้าจังกับสามีไปทำมาแล้วค่ะอร่อยโคตรๆเลยค่ะ最近日本ではね、桜の満開であり、それに合わせて日本のマクドナルド全国でさんがつようかからチャカチャカポテト桜エビ塩というメニューを行っています。それをファちゃんとダナも食べに行ってみたら本当にすごくバカ美味しかったです。フレンチフライシャカシャカโรยผงเกลือกุ้งซากุระเอบิคืออะไรมันก็คือมันฝรั่งทอดนั่นเองค่ะแต่จะโรยด้วยผงปรุงรสแล้วใส่ไปในถุงแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าผสมกันแล้วก็ค่อยทานค่ะเพื่อที่จะจัดจำหน่ายให้เข้ากับฤดูกาลนั้นๆและมีรสชาติอันหลากหลายค่ะชากาชากาポテト桜エビ塩ということは何？それはね、えー、マックフライポテトに本庄のシーズニングをかけて袋の中でチャカチャカと振って混ぜた後に食べるフレーバーポテトです。シーズンを応じて多様なフレーバーが販売されているということでございます。ส่วนใครที่กำลังลดความอ้วนอยู่แล้วก็ต้องควบคุมอาหารก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของเมนูเฟรนช์ฟรายชักกาชักกาโรยผงเกลือกุ้งซากุระเอบิค่ะダイエット中で食事のコントロールをしなきゃいけない方はこのメニューを心配しなくていいの。こちらはチャカチャカポテト桜エビ塩の詳細です。サイズは S、M、L みっつのサイズがあります。ขนาดนะคะมี สาม ขนาดนั่นก็คือไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ค่ะ แคลอรี่ว่าにひゃくよんじゅういちแคลอรี่よんひゃくさんじゅうにแคลอรี่ごひゃくよんじゅうにแคลอรี่ส่วนแคลอรี่นะคะก็มี สาม ขนาดเรียงกันตามนี้นะคะ ขนาดเล็ก S size สองร้อยสี่สิบเอ็ด แคลอรี่ค่ะ ส่วนขนาดกลาง M size สี่ร้อยสามสิบสอง แคลอรี่ค่ะ และส่วนขนาดใหญ่ไซส์ L ห้าร้อยสี่สิบสอง แคลอรี่ค่ะ 期間限定にせんじゅうななねんさんがつようかからしがつ中旬までですค่ะ ส่วนระยะเวลาในการจัดจำหน่ายนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่เดือน สาม หรือเดือนมีนาคมวันที่ แปด ค่ะ ยาวมาจนถึงกลางเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะคะ 販売店舗全国のマクドナルドですส่วนสาขาที่ขายนะคะ ก็ขายที่แมคโดนัลด์ทั่วประเทศญี่ปุ่นค่ะ ค่ะเฟรนช์ฟรายขนาดกลางของแมคโดนัลด์นะคะ มี สี่ร้อยสามสิบสอง แคลอรี่ แต่ว่าผงโรยเกลือกุ้งซากุระเอบิจะมี แปด แคลอรี่เท่านั้นค่ะ通常のマックフライポテトのカロリーがよんひゃくさんじゅうにカロリーなんですけれども、チャカチャカポテト桜エビ塩のパウダーいち袋のカロリーははちカロリーだそうがわかりましたのよ。แต่ถ้าคุณจะซื้อแบบเซ็ตนะคะ ก็แค่เพิ่มเงิน สามสิบ เยนค่ะ เซ็ตไหนก็ได้ แค่นี้คุณก็จะได้ผงโรยเกลือกุ้งซากุระเอบิมาทานแล้วค่ะですがまたセットにプラスさんじゅうえんすることで通常のポテトをシャカシャカポテト桜エビ塩にすればできます。イエーイค่ะสำหรับฟ้าจังนะคะเมื่อทานแล้วนะคะ รสชาติมันก็จะเอ่อเค็มๆเผ็ดๆค่ะ แต่ที่โดดเด่นของมันก็คือกลิ่นค่ะกลิ่นหอมกุ้งซากุระเอบิมากเลย คือว่าหอมอร่อยโคตรโคตรค่ะ แต่เนื่องจากว่าฟ้าจังมาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนานแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ทานเผ็ดเลย ทานไปก็บ่นไปนะคะว่า เผ็ดว่ะเผ็ดว่ะเผ็ดว่ะ <laughs> ฟ้าจังにとってはね、シャカシャカの味は塩辛くてちょびっと辛かったです。特徴なのは桜エビの香りでございます。香り良くてバカバカ美味しかったです。長い時間で来日してめったに辛いものを食べてないファちゃんなのに辛いわ辛いわと食べたり文句を言ったりしました。 <laughs> 辛い辛いใครที่ยังไม่ได้ทาน นักท่องเที่ยวไทยที่มาเที่ยวในประเทศญี่ปุ่น นักเรียนแลกเปลี่ยนไทย หรือใครก็ตามที่อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่น รีบไปทานกันนะคะฟ้าจังแนะนำเลยค่ะまだ食べてない方、タイの観光客、日本に住んでいるタイ人、タイの留学生などは早めに食べに行ってみてね。シャカシャカポテト桜エビはおすすめます。早く早く早くほほอ๋ออย่าลืมนะคะ มีถึงกลางเดือนเมษายนนี้เท่านั้นอ่ะ忘れないでね。しがつ中旬まででございますค่ะทุกคนคะการได้ทานอาหารที่ครบหมวดหมู่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอาหารจำพวกอาหารขยะแล้วก็ก็ต้องระวังอีกด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเมนูเฟรนช์ฟรายโรยผงเกลือกุ้งซากุระเอบิ และคนได้ทานท่ามกลางการดูดอกซากุระบานเต็มที่ ก็ไม่ควรพลาดใช่ไหมล่ะคะはい。皆さんは毎日基礎食品を召し上げれば良いことだと思いまして、ジャンクフードだと気をつけないといけないんですけれども、桜の満開のうちにチャカチャカポテト桜エビを逃すはずじゃないだろう。はい、ということで以上です。ค่ะไงก็ขอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ動画を最後まで見てくださってありがとうございました。ขอบพระคุณค่ะ ใครมีคำถามใครอยากพูดคุย คอมเมนต์มานะคะ疑問やりとりの方はぜひコメントでよろしくね。はい、次回また改めて会いましょうね。แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะจุบุจุบุยศชาขอบคุณค่ะありがとうございました。さよなら。